มาตามข่าวตามกิจกรรมน่าสนใจกันต่อนะคะ พรุ่งนี้แล้วค่ะสำหรับงาน MONEY EXPO 2025 BANGKOK นะคะ
ค่ะ
จัดที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ งานนี้น่าสนใจมากนะคะ นอกจากแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ จะจัดเต็มดีที่สุดแห่งปีแล้วนะคะ กิจกรรมก็หลากหลายค่ะ โดยเฉพาะเวทีสัมมนาด้วยนะคะ มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ทั้งตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนค่ะ จัดเต็มทุกวัน 4 วัน รวมถึงกิจกรรมนะคะ จากศิลปินดาราชั้นนำรวมถึงโอกาสในการลุ้นรับโชค 2 ต่อด้วยนะคะ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดกิจกรรมงานนี้นะคะ จากทางคุณภาคณี วิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นะคะกรุงเทพนะครั้งที่ 25 ในครั้งนี้นะต้องบอกว่าเรามีการระดมกูรูชั้นนำระดับประเทศนะมาร่วมเปิดเวทีสัมมนาให้ความรู้ด้านการเงินการลงทุนเจาะลึกทุกกลยุทธ์รับมือเศรษฐกิจ 2025 กันเลยทีเดียวค่ะดิฉันก็ขอยกตัวอย่างนะหัวข้อสัมมนานะที่ท่านอาจจะสนใจนะยกตัวอย่างเช่นนะหัวข้อจัดทัพรับศึกครึ่งปีหลังก่อนถึงเส้นตาย 90 วันอันตรายนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการลงทุนนะคะแล้วก็ยังมีในหัวข้อดูแลภัยแผ่นดินไหวด้วยการประกันภัยนะคะมีหัวข้อโอกาสซื้อที่ดีที่สุดหุ้นโกรทแอนแกร่งท่ามกลางวิกฤตนะคะสัมมนาในหัวข้อเทรนด์ธุรกิจ 2025 พร้อมหลักสูตรปั้นแบรนด์ระดับโลกโดย SME D Bank และบสย.หัวข้อกู้ดอย LTF ด้วยไทย ESGX พร้อมโผหุ้นน่าซื้อค่ะหัวข้อกำไรอย่างยั่งยืนด้วยหุ้นอเมริกาและหุ้นจีนนะคะหัวข้อวิธีทำกำไรให้อยู่รอดช่วงตลาดขาลงนะคะหัวข้อเก็งกำไรใน 7 หุ้นนางฟ้าอเมริกาสำหรับคนงบน้อยแต่ใจใหญ่นะคะหัวข้อทรัพย์รอขาย NPA กระแสใหม่กำไรลงทุนที่น่าจับตานะคะหัวข้อลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ง่ายด้วย DR01 ผ่านกระดานหุ้นไทยค่ะและหัวข้อเทคนิคชนะตลาดในยามวิกฤตเป็นต้นนะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีสัมมนาในหัวข้อพิเศษนะคะกับเสวนาหัวข้อฉลากกอชนะคะนวัตกรรมใหม่การออมนะหรือที่เรียกกันว่าหวยเกษียณนั่นเองนะคะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลและคุณจารุวรรณเรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาตินะมาให้ข้อมูลกับเราด้วยนะในวันที่ 15 พฤษภาคมเวลา 4 โมงเย็นณเวทีกลางค่ะก็ปีนี้นะมีโซนพิเศษนะที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะกับโซน Health and Wellness Expo ครั้งที่ 4 นะคะเพราะ Health ก็คือ Wealth นะคะสุขภาพก็คือกำไรของเรานั่นเองค่ะก็ไปพบกับสินค้าและบริการด้านสุขภาพมากมายนะที่จะทำให้เราแข็งแรงสดใสชะลอวัยให้อ่อนเยาว์มีกำลังกายและกำลังใจสร้างชีวิตดีๆได้ในทุกวันค่ะนอกจากนี้นะยังมีโซนแฟรนไชส์นะคะซึ่งเป็นโซนพิเศษนะที่ให้ร้านแฟรนไชส์คุณภาพมาให้ท่านได้เลือกลงทุนนะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับทุกไลฟ์สไตล์ได้ด้วยนะคะภายในโซนยังมี Exim Bank นะบสย.และ SME D Bank นะให้บริการและให้คำปรึกษานะเพื่อการลงทุนของคุณในธุรกิจแฟรนไชส์นั้นคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วยค่ะแล้วก็อย่าพลาดเลยนะคะกับเวทีสัมมนาของโซน Health and Wellness Expo และโซนแฟรนไชส์นะที่บนเวทีเนี่ยจะให้ความรู้นะแบบฉ่ำๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะการใช้ชีวิตนะและเรื่องของการสร้างธุรกิจนะขยายธุรกิจนะแล้วก็แรงบันดาลใจ ในการทำธุรกิจนะคะการเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ด้วย ก็อยากให้ติดตามกันนะคะ แล้วก็มีหัวข้อดีๆมากมายให้ติดตามมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโซนพิเศษอีกหนึ่งโซนค่ะ เพื่อเชื่อมต่อโลกของศิลปะเข้ากับเรื่องของการลงทุนนะคะในชื่อโซน Happy Life by การเงินธนาคารและธนาคารกรุงเทพค่ะ เปิดโลกแห่งศิลปะเพื่อความสุนทรีนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนสีน้ำนะคะดนตรีคลาสสิกนะคะหนังสือหรือบทกวี ชมภาพเขียนของศิลปินแห่งชาติได้ทุกวันเลยค่ะ และเราจะได้เห็นว่าศิลปะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่เราสามารถชื่นชมและลงทุนไปได้พร้อมๆกันค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะทุกท่านที่มีความสนใจนะมาฟังสัมมนาของเราได้ภายในงานเลย เพราะว่าปีนี้เราจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะรวบรวมกูรูจากทุกสาขานะมาให้ความรู้ในทุกด้านเลยทีเดียวนะคะก็อยากจะให้ติดตามตารางสัมมนากันได้ที่ทาง www.moneyexpo.net หรือทาง Facebook Fanpage MoneyExpo นะคะแล้วก็มาฟังสัมมนากันได้นะฟรีทุกหัวข้อนะไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้างานค่ะก็ขอเชิญชวนนะทุกท่านนะทั้งหมดนี้นะในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ครั้งที่ 25 15-18 พฤษภาคมนี้นะที่ Challenger Impact เมืองทองธานีนะคะเวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มตลอด 4 วันค่ะ สามารถติดตามทุกโปรโมชั่นนะของธนาคารและสถาบันการเงินนะรวมถึงตารางสัมมนาของ 3 เวทีนะแล้วก็ยังตารางกิจกรรมของศิลปินดาราที่มาร่วมให้ความบันเทิงภายในงานนะรวมถึงกิจกรรมของงานนะได้ทาง Facebook MoneyExpo หรือทาง www.moneyexpo.net นะคะพิเศษนะทำธุรกรรมทุก 10,000 บาทนะลุ้นรับของรางวัลกลับบ้านได้เลยนะทันทีนะแถมยังได้ลุ้นต่อที่2นะลุ้นเป็นเจ้าของโทรศัพท์ iPhone 16 นะคะมี 1 รางวัลอีกด้วยนะเป็นต่อที่ 2 โปรพิเศษแบบนี้มีปีละครั้งนะก็อยากให้มาทำธุรกรรมกันเยอะๆค่ะสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการมาทำธุรกรรมนะอย่าลืมนำเอกสารสำคัญมาด้วย 3 อย่างนะคะอย่างแรกคือสำเนาบัตรประชาชนนะอย่างที่ 2 คือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะและอย่างที่ 3 คือเอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะเพียงมีเอกสาร 3 อย่างนี้นะก็สามารถสมัครได้ทุกธุรกรรมไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแน่นอนค่ะ
Money Expo กรุงเทพครั้งที่ 25 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 15-18 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
ไฮไลท์ของงานนี้นอกจากทุกท่านจะได้เพลิดเพลินกับการชมภาพนิ่งหรือชมคลิปในนิทรรศการแล้วเนี่ย เราจะมีการแสดงบนเวทีสดๆโดยศิลปินมีชื่อทั้ง3สาขาครับ เป็นการแสดงการวาดภาพสีน้ำโดยท่านอาจารย์สุชาติวงศ์ทองสุดยอดนักวาดภาพสีน้ำของเมืองไทย วงดนตรีในลักษณะของ Chamber Music จากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เป็นการอ่านบทกวีโดยศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ เช่นอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างอาจารย์ศักดิ์สิริมีสมศรี สุดท้ายนี้เราจะปิดด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวทุกท่านนะครับก็คือเอาคนรุ่นหนุ่มมาบอกว่าเขาแต่งเพลงประกอบหนังกับดนตรีกันได้ยังไง ก็อย่าพลาดนะครับขอเชิญทุกคนชมบูธ F4 Happy Life by การเงินธนาคารและธนาคารกรุงเทพ
เป็นงานมหกรรมการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีเลยนะคะ แล้วก็จัดเต็มโปรโมชั่นด้านการเงินการลงทุนแบบครบวงจร รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อมาเสริมโอกาสการลงทุน แล้วก็การทำธุรกิจให้กับคุณผู้ชมกันนะคะ แน่นอนว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าถ้าหากพลาดงานนี้ไปแล้วนะคะ รออีกทีนี่ปลายปีเลยนะคะ
ค่ะ